กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายพี่น้อง วันนี้ก็พบพ่อกับบ่าวต่ายแล้วก็น้องๆกับแม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พอดีว่ามาเฮ็ดสวนผักกับเฒ่าแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาขุดหนานผัก กับน้องสันติ อืม
สบายดีปะลุง
น้องแพร โอ้เฒ่าแม่ก็
สบายดีพี่น้อง
แปลง แปลงนานผักอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาขุดแล้วเรียบร้อยเลยเพิ่นก็เป็นผู้แปลง เฮาก็ขุดได้หลายนานแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้านาน นานที่หกน้องสันติกำลังเสียหญ้าออกอยู่พ่อแม่พี่น้อง กับน้องแพร อื้อน้องแพรกะ อืม นานพักก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ปลูกสวนครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกสวนครัวพอได้บ่ได้ บ่ได้ซื้อผักกินคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิซื้อหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ เงินคำเฮาก็มันก็บ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลย ปลูกกินเอง ก็สิปลูกอยู่บ้านก็คือว่า อัน พื้นที่มันก็บ่หลายก็เลยมาปลูกอยู่อยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละ จังใดก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปหยังใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อฝากเบิ่งฝากชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง นานพักก็สิประมาณนี้แหละ ว่าก็ใหญ่เติบ ประมาณสองเมตร ก็สิปลูกหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้แม่น้องแพรก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม แม่น้องแพรก็มานำ อืม ผู้แม่น้องแพรก็ขุดช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบิวก็มา
สบายดีป่าลุง
อืม อุ้ยผู้น้องแพรก็ขุดอีก พ่อแม่พี่น้อง อืม เพิ่นขุดเชียบโจกเพิ่นขุดบ่แพ้เพิ่นจนอยากลบ <laughs> อืมเอาเสียม <laughs> อ้าน้องแพ้เอาเสียมเอาเสียมแบบเอาแต่ด้าหมากมันคาอยู่ในดินไปพี่น้อง ป้าโตบรรยากาศธรรมชาติ สวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีหลาย อืม อืม อ่าน้องสันติกำลังขุดแม่น้องแพรก็เป็นผู้แปลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาเป็นผู้เห็ดนานเห็ดนานแล้วก็ให้เจ้าเพิ่นเป็นผู้ขุด อืม น้องแพร เมื่อยบ่ ฮะ โอ้
ไปลูกเด้
อืม
เอ้ยมาเฮ็ดบังลมให้ร้านในลูก
อืม ถ้าแม่ก็เอาหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยร้านก็ลงมานำนี่บ่มีผู้เอาพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เพิ่นกินนมแม่เอาอยู่เฮือนก็บ่ได้ย่านเพิ่นหาย
อืม หลานหน่อยก็ลงมานำ อืม อืม
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
อืม
เอาลงมาตากลมน้ำ โดย
โอ้ อืมน้องสันติก็ก็ขุด แม่น้องแพรเป็นผู้แป้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอามาเล่น
<laughs> ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อยู่ตั้งหนาจะทดเลย
อืม
ทดจะพูดทางล่างได้อยู่เสีย
อืม แล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือโอ้ยน้องแพรกะ ลุยเต็มที่ <laughs> น้องหมาก็มานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากันบ่เทือนเลย <laughs> เออ น้องหมาก็มานำมานั่งเฝ้า
ไปกับมุกมัด
เอาแม่ก็
ตากลม
อืม
ตากลม
อืม
อ่ะลมค่ะ อ่ะ
อืม น้องสันติ
น้องแพ้จะมีเงียบกัน วิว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 
น้องแพรขุดอีกถังนี่
วิวเอ้ย
<laughs> เบิ่งให้จะไปขุดพ่อแม่พี่น้องได้ปะ น้องสันติเป็นตากล้องให้ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนนะพี่น้อง ขุดน้ำพักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บัดนี้บ่าวต่ายก็ไปขุดแล้วได้ปลาลูกเอ้ย
น้องสันติเป็นตากล้องให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กูห้องแท้ หก
เพิ่นใกล้สิขุดขุดใกล้สิแล้วได้ปะลุงเลยพู
พูดเสียงทางไหน ข้างหลัง
โอ้ เพิ่นขุดสิแล้วได้ปะลุงพู อืม ขุดใกล้สิแล้วแล้วพู ตายเพิ่นก็ขุดอันน่ะปะลุงเอ้ยพู จักเพิ่นสิเพิ่นว่าสิปลูกมักเล่นปะลุงเอ้ย ทางหน้าก็ น้องบิวกับน้องแพรปาดนั่นน่ะอยู่ปะลุงเอ้ยพู
แป้งคู่หมักแตง พ่อแม่เพื่อสิปลูกหมักแตงเนาะเพื่อพี่น้องเลย เพื่อเพื่อสิปลูกหมักแตงใส่ เอาก็เลยเห็ดเป็นคู่เพิ่นเลยสิ เดี๋ยวแต่ละห้าก็สิปลูกผัก และอันนี้บางที่ห้าก็สิปลูกผักเล่นกับมะเขือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จะได้กัน รอลุ้นรอชมนำกันว่าสิออกมาเป็นอะไร
บัดนี้น้องแพรก็สิกวดได้ปะลุงเอ้ยพู จุเพิ่นก็ เอาแนวกวดกวดดินกวดไปได้ปะลุง โอ้บัดนี้ก็พากันกวดอีกแล้ว
น้องชติเป็นตากล้องพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันทำแม่เพิ่นสิเฮ็ดคู่หมักแตงเพิ่นสิเฮ็ดอะไร ไปเบิ่งวิธีการของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็ขูดขูดขูดไปปะลุงเอ้ย อืม
มันเป็นห้องมีแต่หดน้ำอยู่พี่น้อง
น้องแพรก็เป็นคนกวดน้ำหลังปะลุงเอ้ย อืม บัดนี้ก็ให้น้องแพรกวดไปให้มันชุดปะลุงเอ้ย โอ้
แตง
บัดนี้ก็แล้วเลยได้นี่พี่น้อง เฮ็ดช่องคู่พุ่น
ต่อไปก็สิเห็ดหลายคู่เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำเลยก็เลยเห็ดสองคู่
เพิ่นว่าสิเฮ็ด หลาย สี่หาคู่พุ่นแหละปะลุงเอ้ย หากแต่ว่ามื้อนี้มันเริ่มค่ำแล้วปะลุงเอ้ย อืมปะลุง โอ้ปะลุงเอ้ยเพิ่นจุเพิ่นก็แปลงอีกพู้
แป้งให้ละเอียดละเอียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนถ้าสิปลูกเฮาก็เอาเฟืองมาใส่นี่ก่อนแล้วก็จูดให้ดินมันร้อนๆแล้วเฮาก็จึงเอา อืมแก่นมันมาปลูกหรือว่าในมันแหละพ่อแม่พี่น้อง เอามาปลูกใส่นี่ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรแล้วนะพี่น้องเขาสิได้ลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
ไปดีป่ะลุง
สบายดีน้อง